สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันพุธแบบนี้ครับผมมีแพ็คเงินเขียวที่รักยิ่งนะผมมาให้เราได้บวกได้เก็บกันนะผมซึ่งเงินเขียวที่ได้มันก็ได้สองร้อยตลอดแหละแต่มันต้องเก็บทุกอาทิตย์ไงคือถ้าเก็บสะสมมันก็ได้ได้เยอะขึ้นเองนะครับผมทุกคนมาแต่แพ็คมันก็จะตึงๆหน่อยนะ <laughs> โอเคครับผมสามแมตช์ด้วยกันนะถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม คือถ้าพี่ไม่มีตัวรีวิวพี่ก็ต้องมาตีแบบนี้นะ มหาเทพกอโก้ ทุกวันนี้ม่วงวิบวับมันเกินแม็กแล้วเหรอวะฮะมันเป็นโอ้โห นี่ขนาดตูคิดว่าตูชนะท่านะตูยังหืมมหาเทพกอโก้เจอเมเทียโฟดอนแล้วหน่อยเอามันให้ถึงใจเลยลูกแล้วก็ ไทแรโนไททันเอามหาเทพกอโก้ไปเสริมหืม มันจำเป็นต้องถึงไหม อ่าเอาแค่ออสตาโปน่าจะเอาอยู่ไหม มหาเทพกอโก้เอาว่าแบบนี้แหละทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม คือค่าพลังมันไปเวอร์ไปเวอร์ไปวังไปครับผมทุกคน มันไม่ใช่แล้วมหาเทพกอโก้โอ้โหรีวิวเกิน max ม่วงวิบวับมันไปขนาดนั้นแล้วเหรอวะ มันใช่เหรอวะ เอาล่ะก็อย่างที่บอกครับผมแพ็คเงินเขียวมันก็จะตึงๆมือหน่อยนะฮะถ้าพี่ไม่มีตัวรีวิวพี่ก็จะตีแพ็คเงินเขียวกับ เจ ดับเบิลยู ประจำเนาะแล้วมันส่งไทแรโนไททันมาตบ โอ้โหเรียบร้อยโดนไปหนึ่งเฉาะ แต่แรงเวอร์ครับผมเอาละฮะเราจะกันไว้ก่อน <laughs> ไทแรโนไททันไอตัวนี้ก็โอ้โหเป็นพันแล้วตบแล้วตบแค่หนึ่งครับผม เป็นพันนะทุกคน อู้ เลเวลไปไหนน่ะ สามสามขอสามเถอะ ไม่ตีด้วยครับผมทุกคน <laughs> เอาใหญ่แล้วฮะทุกวันนี้เอาใหญ่แล้วฮะ เอ ไอ เอ้ยเก็บสองเพื่อชาร์จ เพื่อชาร์จหนึ่งโอ้โหอย่าบอกนะตีห้า เออเฮ้ยตีห้าแบบพอดี โอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วลูกโอ้ยมาแล้วครับผมเมเดียโฟดอนมาแล้ว โอ้โห สุดจะทานทนกับเขาครับผม และมหาเทพกอโก้ เอานี่ก่อนละกันมหาเทพกอโก้ของเราลงสนามก่อนครับผมมามันตีหมดแบบนี้ก็สวยสิ แล้วมหาเทพกอโก้มัน ปึ๊บปึ๊บ ยังกันได้อยู่ครับผมไปนอนบับเรียบร้อยไปดิ เอาละครับผมมหาเทพกอโก้ วี เอส มหาเทพกอโก้มา เลเวลเกินแม็กเก๋อ โอ้ยจะบอกแน่จริงอย่าเปลี่ยนตัวแต่มันก็ไม่เปลี่ยนจริงๆอ่ะ คิดว่ามันเก็บไหมคิดว่ามันชาร์จไหมทุกคนมันชาร์จไปไหนวะ พี่ว่าพี่เพว่ะรอบเนี้ย โอ้โหกันสองตัวว่าแล้วไง ลุงงี้ชาร์จสี่ก็ดีครับผม โอ้ยแต่ตีห้าแบบนี้ปึ๊บสวยโอ้โห เหลือติดหนึ่งเหลือเขาเรียกว่าเหลือติดหนึ่งเอาละครับผมมหาเทพกอโก้ วี เอส มหาเทพกอโก้ของจริงของจริงใครตัวจริงก็ดูเอาครับผมใครตัวจริงก็ดูเอาฮะไปนอนบับเรียบร้อยไปดิ วู้ มาแล้วครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้วโอ้โห damage เจ็ดพัน เอาเขาว่าอยู่จริงๆอะ เอ ไอ ขู่มหาเทพกอโก้เรามหาเทพกอโก้เราสุดจริงแล้วตบสามโอเค มาแล้วครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว ถ้าเกิดไทแรโนไททันมันอะไม่โกงเลเวลเกินไปนะเพราะว่าของเราอะมันเลเวลไม่มีทางถึงนะผมค่าพลังต่างๆนะฮะไม่งั้นเราแบบศึกสามชนสามแฝดแล้วนะ ไปนอน เอาเต็ม max ว้ากแล้วก็บินมาโฉบวับวับวับ เรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม ดูด้วยเว้ยใครมหาเทพกอโก้กับมหาเทพเมเทียโฟดอนตัวจริงดูด้วยเฮ้ย <laughs> ขิง เอ ไอ ไปหนึ่งขิง เอ ไอ ไปหนึ่งบทโอเครอบที่สองครับผม ตูไม่น่าเอามหาเทพกอโก้ไปเล่นนะ <laughs> โอ้โหแล้วดูโอ้โหแล้วดู เอ ไอ โอ้โหมันเอากินเนื้อที่ damage ห้าพัน บวกบวกมาครับผมทุกคน ตายแล้วแล้วเมเทียก็ไปแล้วแล้ว ปามี่ตอนแรกไปเล่นอะไรวะไปทำอะไรกันวะ โอ้ชิปแล้วตู เมื่อเมื่ออินโดแรปเตอร์เอาไม่อยู่ด้วยเนี่ยทุกคน ต้องใช้ต้องใช้มหาเทพอินโดแรปเตอร์ gen หนึ่งไปถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ดูเล่นอะไรวะ เอาละครับผม โอ้โหนี่ขนาดตูชนะธาตุนะ มันตบสองนี่คือตุยเลยครับผมยังไงก็ต้องกันนะ แล้วอินโดแรปเตอร์แบกคนเดียวไม่ไหวด้วยนะตาเนี่ยเพราะว่ามันมีครึ่งบกครึ่งน้ำไงแล้วมันเปลี่ยนตัวครับผมโอ้โหมาแล้ว แล้วไม่ตบด้วยโอ้โหตัวเสียแต้มฟรีไหมเพื่อน โอ้โห รู้เยอะรู้เยอะโอ้ยนี่เขาเรียกว่ารู้เยอะของจริง จ้า ผมไม่พูดให้ เอ ไอ มันดูแย่หรอก ทุกคนตัดสินเอาครับผมทุกคนตัดสินเอาฮะมาแล้วครับผมทาเปจโลมาแล้ว เดี๋ยวนะมันเหลือหนึ่งแต้มด้วยนะคือมันตีมันยังจะมีเก็บอีกอะทุกคนคิดดูดิ แล้วนะผม ไอตัวท้ายอะกีก้าเจนสองอะเลือดหมื่นหก โอ้โห เงินเขียวนี่นับวันยิ่งเอาใหญ่ว่ะ เฮ้ย ขอให้มันกันเออนั่นแหละดีหน่อยเฟืบ บับเรียบร้อยครับผมเอาละฮะมาโอ้โห damage ห้าพัน <laughs> เห็นแล้วก็สะดุ้ง อย่างน้อยครับผมมันไม่มีแต้มไปเก็บก็ยังดี และตบด้วยสี่ครับผมเฮ้ย โอ้ยเจ็บจริงทำดีแล้วลูกทำเปจโลมาละครับผมอินโดแรปเตอร์มาแล้ว ลงสนามก่อนเลยครับผมตอนนี้เดอะแบก อ่าฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมกีก้า ก็เท่านั้นเลยว่ะ กีก้า damage เอง สองพันห้าร้อย เฉยๆอ่ะมันก็เท่านั้นเลยว่ะไป นอนไปนอน เอาละครับผมกีก้าเจนสองมาแล้ว อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่น่ามีปัญหาไม่ ก็ไม่มีปัญหาอยู่ดีถึงมันจะกันสี่ก็เท่านั้นครับผมใช่ไหม <laughs> ถึงแกจะกันสี่มันก็เท่านั้นเลยเว้ยโอ้โหกันหนึ่งมาแล้วครับผมย่องเบามาแล้วฟึบกระโดดขย่ำงับปึ๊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 บเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม ก็ยังเดอะแบกอยู่ฮะแต่ว่า มันก็ยังเออ <laughs> มันก็ตึงอะเนาะ โหแล้วพี่อินโดแรปเตอร์ไปซะแล้วมารอบท้ายครับผม โอ้กินเนื้อทุกตัวแต่ขอโทษด้วยตูมีอินโดแรปเตอร์ gen สองเว้ย โอเคพี่โตยังไม่ฟื้นครับผมพี่โตนี่รีนานจัดนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม คือค่าพลัง เอ ไอ มันค่อนข้างจะเวอร์ครับผม ทุกคนก็เปรียบเทียบดูนะ อันนี้คือกินเนื้อเหมือนกันหมดนะผมและดูค่าพลังนะฮะ คืออย่างน้อยอ่ะถ้าเลือดมันไม่เยอะกว่ามันก็ damage เยอะกว่าครับผม เราไม่ได้ว่าได้เปรียบมันเท่าไหร่นะ ไม่ได้เปรียบนะ แล้วดูสกอร์เปียนเล็กพี่ดิค่าพลังคือเบากว่าเพื่อนเลยอ่ะแต่เอามาตบไอ้พวกนั้นไงเฮ้ยแล้ว โอ้โห ตบสองเลยว่า เอาว่าเรามัวแต่บ่นไงทุกคนตบสองเลยว่า <laughs> อะไรตัวนี้เลือดเยอะด้วยตัวอย่างชอบ เดี๋ยวให้พี่อินโดแรปเตอร์ gen สองจัดการไปก่อนแล้วตบมาอีกแล้วครับผมหูยสวยงามจัดๆครับผม ฟึบฟึบฟึบกินไปก่อนตัวหนึ่งลูกไปนอนบับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะมาสามอ่ะ ค่าพลังไปเวอร์ไปวังนะพวกเองเฮ้ยแล้วตบสอง ถูกแล้วโอเคเพราะเราเหลือแค่หนึ่งแต้มครับผม มาแล้วครับผมอินโดแรปเตอร์ gen สองมาอีกแล้ว สกอร์เปียนเล็กให้เก็บตัวท้ายไปแล้วกันเนาะ ไม่มีปัญหาครับผม ไปนอนบับเรียบร้อย โอเคหูยเครื่องร้อนจีแล้วว่ะช่วงนี้อากาศร้อนจัดครับผมพี่จะบ่นประจำเลยนะที่เครื่องร้อนจีเพราะมันจะทำให้เกมพี่เด้งครับผมสี่แล้วก็ โอ้โหเรียบร้อยครับผมมาแล้วครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว วันนี้ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายฮะแต่ไม่เป็นไรเห็นบ่อยแล้วเห็นบ่อยแล้ว เอาสะโพกกระแทกมาลูกฟึบฟาดโอ้ยเอาหางฟาดปึ๊บเรียบร้อยถ้าหางฟาดนี่ว่ะ โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม สวยงามครับผม อ๋อเป็นไงอ่ะได้อยู่ครับผมมาเงินเขียวสองร้อยต้องจัดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรครับผม ไม่มีอะไรเลยฮะแค่เงินเขียวสองร้อย <laughs> เอาเอ้ยพรุ่งนี้มันพรุ่งนี้มันในนี่นี่ว่า เจ ดับเบิลยู ใช่ไหม พี วี พี ซะหน่อยละกันครับผมทุกคนมา แล้วตัวเราจะเหลือไว้พรุ่งนี้ไหมล่ะเราก็ตัวเบาๆไปดิใช่ไหมเอาละครับผมทุกคนเราเน้นสายเพิ่มเลือดเลยนะฮะทุกคนมาจัดดิครับผม เราจัดสายเพิ่มเลือดให้เขาเลยครับผมเจอการ์ดแบบนี้ เลือดแบบขอเน้นๆนะถ้าไม่เจอการ์ดโคนโอ้โหเขาก็สายเลือดเหมือนกันครับผมมีลดเลือดกับเพิ่มเลือด เอาละฮะมา ซูเปอร์ระโดไดทันเปิดก่อนครับผมลดเลือดเราโอ้โหคนละห้าร้อย แล้วเพิ่มเลือดตัวเอง สี่พันสาม แล้วเพิ่มเลือดหมู่ ใจตรงกันอะไรขนาดนั้น <laughs> เอาละครับผมเปิดด้วยนี่ไงเจนสอง แล้วก็เพิ่มเลือดหมู่เพิ่มเลือดหมู่ไปครับผมสกอร์เปียนเล็กเพิ่มเลือดพวก ตัวแทงไปอีกเป็นไงเล่าใจมันตรงกันเกิน เอาละผมตอนนี้เล็บยาวเจนสองฮะรู้สึกว่าจะลำบากแล้วครับผมเจอด้วยกินเนื้อ แล้วตบตบหนึ่งครับผมโอเคเป็นการทักทายกันส่วนตัว แล้วเราก็ยังกันได้ เวลาเขาเปิดก่อนแล้วพี่จะหลงเว้ยเอาจริงๆนะพี่จะหลงหลงแต้มอ่ะ เพราะปกติเราจะได้เปิดก่อนไง โอ้โหมีทั้งตัวชนะธาตุแพ้ธาตุกันหมดแล้วตบด้วยหนึ่งโอเคครับผม พี่จะใช้เป็นตัวแท้งไปเลยแล้วกันเนาะเจนสองอะแท้งไปเลยแล้วกันนะ โอ้โหสี่แต้ม เอาไงดีวะเนี่ย ขอให้ตบสี่ ขอให้ตบสี่ ฟึบ เอาไงเพื่อน โอ้โหเพื่อนยังเก็บไว้ครับผมโอ้โห โอ้สุดยอดครับผมมีการอ่านเกมขาดด้วยนะฮะเพราะว่าเขากลัวเผื่อเราจะกันไง และตอนนี้มีห้าแต้มมาเพื่อน เพื่อนตบไหมเพื่อนตบไหมตบ โอเคตบสี่ครับผมเรียบร้อยหูย เอาละครับผมคาโบจูคัสมาแล้วเจนสองทำงาน อ่าเขาเหลือหนึ่งแต้มใช่ไหม สกอร์เปียนเล็กจะเก็บหมดไหวไหมวะเนี่ย มาชาร์จไปเลยละกันครับผมไปนอนปับเรียบร้อย ฟาดไปฮะ แล้วกิกาไคโลลงสนาม โอ้มีห้าแต้ม เออเขาเก็บ โอ้เขาเก็บเผื่อตลอดเลยนะทุกคน แล้วตบด้วยห้าครับผมโอ้โหเขากะหมดเลย โอ้โหเรียบร้อยครับผม มาแล้วครับผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้วโอ้โหขู่มาก่อนเลยขู่มาก่อนเลย เอาละไปโอ้โหคิดนานหน่อยครับผมเฟืบปักปึกเรียบร้อยไปดีนี่ไม่รวมกระตุกนะ <laughs> คิดนานด้วยรวมกระตุกด้วยเอาละครับผมและตอนนี้เขามีสี่แต้มก็เท่านั้นครับผมบอกเลย เหมือนจะเด้งแล้วว่ะอาการเหมือนจะเด้งแล้วขอจบก่อนได้ไหมขอจบก่อนนะ เอาละครับผมหมดแม็กครับบอกเลย ไปนอนเวิบมากระโดดขย้ำแล้วแล้วก็เวิบโยนฟาด เรียบร้อย โอเคจบไปเลย <laughs> โอ้โหตุนจะจบไปในรอบท้ายเฉยเลย